ครับผมช่างพันคนบ้านป่านะครับ วันนี้จะมา ทำคลิป แก้ไข ดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับ ที่ จะเช็คดูว่ามันดังหรือเปล่านะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับผม นี่นะครับจะเป็นดอกลำโพง 12 นิ้ว รถยนต์นะครับผม เราจะทำการเช็ค ว่าดอกใช้ได้หรือเปล่าครับ ก่อนเช็คก็ ผมจะใช้ มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ทำเองนะครับผมอันนี้จะเป็น เราจะเช็คว่าไวคอยมันขาดหรือเปล่านะครับ ให้เราไปเช็คที่ ขั้วลำโพงตรงนี้ก่อนนะครับผม เราจิ้มไปเลยนะครับ นี่ ถ้า ขั้วลำโพงไม่ขาดมันจะ นี่นะครับมิเตอร์ผมก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้น่าจะขาดนะครับ ซึ่งผมดูแล้วว่าไวคอยนี่ คือไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ไหม้นะครับ นะครับเดี๋ยวเช็คอีกขั้วหนึ่งนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้มานะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่มานะครับ เราจะทำยังไง แล้วขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาเช็คนะครับเมื่อเราเปิดฝาขึ้นมาแล้ว เราก็จะมาเช็คจิ้ม ตรงขั้วนะครับขั้วที่บัดจีไว้นะครับผม จิ้มให้ดีนะครับ พยายามขูดๆหน่อยนะครับเพราะมีคราบมีกาวติดนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้นะครับฝั่งนี้ใช้ได้ จะมาดูฝั่งนี้นะครับว่ามัน นี่นะครับฝั่งนี้ใช้ไม่ได้ ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็เทสจิ้มระหว่าง ตรงนี้นะครับ กับข้างในนะครับว่ามันถึงกันหรือเปล่านะครับผม จิ้มดูนะครับ ตอนนี้ขั้วบวกนะครับขั้วบวกมาอยู่นะครับ ขั้วลบนะครับผม ขั้วลบก็มา ตอนนี้มาแล้วนะครับ เราต้องแกะดูนะครับใช้ไดร้อนเป่าแล้วก็ค่อยๆแกะนะครับผม ค่อยๆแกะว่าสะดือข้างในมันอาจจะขาดนะครับ เป็นลวดข้างในนะครับลวดไว้คอยนะครับน่าจะขาด นะครับต้องแกะดู ว่ามันขาดตรงไหนนะครับตอนนี้เราลองดูครับผมแกะลองแกะดูเลยนะครับผม ใช้ไดร้อนนะครับ ไดร้อนเป่า ค่อยๆเป่านะครับเดี๋ยวระวังกระดาษหน้าดอกจะไหม้นะครับ ไปเลย รู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็พอก่อนนะครับ ใช้ ไขควงปากแบนนะครับ แหย่เข้าไปนะครับผม ค่อยๆแหย่นะครับ งัดกาวออก เราค่อยๆแกะนะครับผม กาวก็นะครับกาวแน่นมาก นี่นะครับ แกะดูนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ ใช้ไดร้อนเป่า นี่นะครับ แกะออกมาทั้งสองขั้วเลยครับ ก็เป่าอีกนะครับ ความร้อนไม่พอครับต้องเป่า แกะไปเลยค่อยๆแกะ เมื่อเราแกะออกมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้เราใช้ หัวแรงนะครับผม บัดจี ไอ้ตะกั่วออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะหาลวดไว้คอยนะครับ ขออนุญาตเสียบ ปลั๊กหัวแรงแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรอหัวแรงร้อนแป๊บ เราก็ค่อยๆเขี่ยแต่งไปเรื่อยๆครับ ดูลวดนะครับว่าตรงไหนมันขาดไปนะครับ วิธีแก้ไขนะครับผมว่า ดอกลำโพงของเรา ไว้ไม่เบียด หรือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ข้างเดียวนะครับก็ลอง พี่ๆก็ลองแกะดูนะครับว่ามัน เกี่ยวจากอะไรนะถ้าผมแกะเองได้ก็ลองแกะดูนะครับ นี่เราจะแกะดูนะครับว่ามันสามารถจะแก้ไขได้หรือเปล่าถ้าแก้ไขไม่ได้เราก็เปลี่ยนไว้ใหม่นะครับอันนี้ลองแก้ไขดูครับอันไหนประหยัดเราก็ประหยัดไปก่อนนะครับผม แกะไปนะครับผม โอเคนะครับเมื่อหัวแรงร้อนนะครับเราก็การ หยดตะกั่วลงหน่อยครับ เพื่อให้ไปละลาย ตะกั่วที่อยู่ในสะดือนะครับผม นี่นะครับหยอดลงไป ข้างจะละลายยากหน่อยเพราะว่ามันมีกาวติดอยู่นะครับ แช่ไปเลยครับผม นี่นะครับดึงลวดไว้คอยออกนะครับ ดึงออกก่อนเลยนะครับ วางครับร้อนนะครับ จริงๆต้องใช้ครีมนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจหาครับผมเลย ใช้มือนะครับ นี่นะครับอันนี้ได้แล้ว ได้ลวดข้างหนึ่งแล้วนะ ต่อไปก็อีกข้างนะครับ นี่ครับได้ลวดแล้วนะครับผม ลองดูนะครับว่าเราจะแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ดูนะครับผมมันขาดตรงไหนหรือเปล่า ได้ลวดแล้วนะครับผม ต่อไปทำการเช็คดูนะครับ ตัวนี้คือยังไม่ได้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้นะ โอเคนะครับผมสรุปแล้วไม่ได้นะครับคือต้องเปลี่ยนวอยคอยนะครับผม ตอนนี้คือเราเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับผม ถ้าเช็คตรงนี้มา แสดงว่า ตัวนี้จากการสันนิษฐานน่าจะเป็น วอยคอยข้างในน่าจะขาด ซึ่ง วอยลำโพงมันไปเบียดกับ แม่เหล็กนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ ประมาณนี้ครับตัวนี้คือเราแก้ไขไม่ได้นอกจากเปลี่ยนไว้อย่างเดียวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมก็มาฝากแค่นี้นะครับ วิธีการเช็คดอกนะครับว่า มัน ใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าซ่อม มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ใช้ได้นะครับข้างเดียวเราก็ใช้ข้างเดียวไปนะครับ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะใช้ข้างเดียว บ้านๆนะครับ ดอกตัวนี้ไม่ใช่ดอกลูกค้ามาซ่อมนะครับเป็นดอก ไม่ได้ใช้นานนะครับดอกตัวนี้ ไม่ได้ใช้นานมาก มันขาดข้างหนึ่งก็ขี้เกียจซ่อมก็ซื้อใหม่ นะครับซื้อใหม่ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ทิ้งไว้อันนี้ นึกถึงมาว่าจะมาทำ คลิปเล่นๆนะครับทำคลิปเล่นๆก็เอาออกมาลองทำดูเผื่อได้นะครับสรุปว่าไม่ได้นะครับ ก็ กดติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอาดอกนี้นะครับซึ่งเป็นไว้เดี่ยว เนี่ยไว้เดี่ยวไว้นี้ตัดออกนะครับไอ้ฝั่งนี้เราจะตัดออกเราจะใช้ข้างเดียว จะมาใส่ตู้12นิ้ว แบนพาดลองเปิดดูว่า มันจะดังไหมครับ เดี๋ยวเรารอไปชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ